เฮ้ย อะไรอ่ะพวก เออ K O I ฮิอ่ะอ่ะอ่ะอืม ใช่ วิ่ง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  นี่แน่กดปุ่ม ฉันจะบอกให้นะ ไอ้นี่มันเป็นคนฆ่าและและฆ่าต่อหน้าฉันเลย เฮ้ย Biboung ต่างหากเว้ย แล้วนายต้อง นายต้อง นายต้อง แล้วนาย นายต้อง ใช่ นาย นายต้องเชื่อเรานะ เอ่อ ฉันไม่รู้ว่าจะโหวตใครงั้นโหวต Biboung ละกัน เฮ้ย ไอ้เพื่อนโง่เอ้ย ใช่ไหมเพื่อน ใช่แล้ว นายโคตรโง่เลยเพื่อน ใช่ ใช่ เออ ขอโทษทีแต่ฉันโหวตนาย Biboung นี่แน่ ทุบหัวไปหนึ่งทีซะเลย เพราะความโง่ไงล่ะ